พีทอ่ะช่วยน้ำท่วม
เรื่องช่วยน้ำท่วม
อ่าครับ ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่อย่างน้อยพอจะช่วยได้เนอะเราก็ช่วยเท่าที่เราช่วยได้ในหรอกผมว่ามันก็คนไทยทุกคนช่วยๆกันฮะมันคือการแสดงความเป็นห่วงต่อพี่ๆน้องๆที่
อืม
ค่ะ
ประสบภัย
เราเห็นภาพเหตุการณ์แล้วมันสะเทือนใจไหมคะตา
โอ้ผมก็ตกใจเหมือนกันไม่ได้คิดว่าจะขนาดนี้ในตอนแรก
อืม
เรามีธุรกิจอะไรอยู่แถวหาดใหญ่
สาขาที่นู่นไหม
ก็
ที่ใต้ไหมเอ่ย
มีครับมีก็อย่างที่บ้านมีโรงแรมถูกไหมครับ
เออ
ห้างก็มีถูกไหมฮะเราก็จะได้ยินที่เขาบอกว่าโอเคตอนนี้ปัญหาเป็นยังไงบ้างเกิดอะไรขึ้น
ความเสียหาย
กระทบเยอะไหม
ธุรกิจของเรามัน
ในแง่ฝั่งธุรกิจอื่นของที่บ้านผมอาจจะตอบไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าไม่ได้เกี่ยวข้องขนาดนั้น แต่ว่าในฝั่งของผมก็ไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่
คนอื่นประชาชนน่าจะหนักกว่า
ไม่ได้มีอะไร ใช่ผมคิดว่าหลายๆคนที่อาจจะสูญเสียบ้านสูญเสีย คนรัก
ค่ะเห็นแบบบ้านร้านต่างๆมันพังหมดถ้าเป็นเราอ่ะร้านเรามันจะเป็นยังไงเราแบบมองเออเห็นสงสารเขาอ่ะคือมัน
คือผมไม่ได้มองว่าโอเคของเราจะเป็นยังไงนะแต่เราได้แค่เห็นแล้วเราเข้าใจแหละว่าเออมันก็หลายๆคนก็น้ำพักน้ำแรงอะฮะ
เออ
มันไม่ได้หาเงินมาง่ายๆเงินมันไม่ได้ง่ายยิ่งสมัยนี้เงินไม่ได้ง่าย
อ่า
เห็นก็ได้แค่ว่า ก็เห็นใจแหละอย่างแรกแล้วก็เราก็อยากจะพยายามช่วยเท่าที่ช่วยได้เท่าที่มีความสามารถพอที่จะช่วยได้
ในการช่วยเหลือ
ในฐานะเป็น นักบริหารอะไรอย่างเงี้ยมันจะกลับมาฟื้นฟูง่ายไหมพี่พีอย่างที่เราดูเหตุการณ์ตอนนี้ร้านค้าผู้ประกอบการเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือผมว่ามันคงฟื้นฟูได้แต่มันคงใช้เวลาฮะแต่ว่าอย่างที่ตอบคือผมก็เป็นได้แค่ผู้ประกอบการในฝั่งเอกชนผมไม่ได้เป็นภาครัฐแต่อย่างใดที่สามารถแก้ปัญหาเรื่องนี้ในแง่ระบบได้ขนาดนั้นมันก็ต้องหวังพึ่งว่าภาครัฐจะทำหน้าที่ที่ตัวเองสมควรที่จะทำครับ
อืม อืม ในโปรเจกต์ในการช่วยเหลือค่ะพี่พีชช่วยเหลือในส่วนไหนคะหรือว่า concern ในส่วนไหนเป็นพิเศษ
ณตอนนี้เหรอครับ
ใช่
โอ้จริงๆแล้วภาพรวมนี่มันค่อนข้างเยอะมากๆเลยครับผมว่าอย่างแรกคือเรื่องเยียวยาจิตใจก่อนเลยผมว่านี่คือสิ่งที่
เออ
อืม
สำคัญที่สุดคือแต่มันคือ trauma ฮะมันคือเหตุการณ์ crisis ที่ใหญ่มากๆอย่างแรกผมว่า
อืม
ก็ต้องเยียวยาสภาพจิตใจกันก่อนแล้วก็ค่อยๆฟื้นฟูความเป็นอยู่ทางเศรษฐกิจกันต่อ
อืม อืมในสิ่งที่เราช่วยเหลือตอนนี้เข้าไปถึงผู้ประสบภัยแล้วหรือยัง
ก็ณตอนนี้เท่าที่ทำเท่าที่ช่วยก็มีของที่ได้แจกจ่ายไปบ้างแล้วเงินก็มีไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่พอจะช่วยกระจายต่อได้
อืม อืม อืม
ก็ณตอนนี้ผมทราบแค่นี้
อืม
เท่าที่เรามีข้อมูลแค่นี้แต่ก็หวังว่าจะ ได้อัปเดตมากกว่านี้
อืม
อัปเดตอัพใจค่ะปีหน้าอยู่เมืองไทยเนาะค่ะ
ครับอยู่ครับอยู่
ไปเมืองนอกไม่ไป
กลัวไปไหน
ไม่
ไหนแล้วเนาะ
ได้ไปไหน
แล้วผลงานอื่นๆล่ะคะแบบโครงการ
ก็ยังไม่มีฮะตอนนี้มีแค่สาธุเลยครับ
อ๋อ
เลือกรับหรือว่าไงคะหรือว่า
ไม่มีใครติดต่อมา
โอ้ย
งานละครน้อยด้วยเหรอพี่พัชระ
อันนี้จริงเหรอหรือว่ายังไงพี่พี
ครับเขาอาจจะไม่ได้เห็นว่าเราเหมาะครับ
หรอ
ล้อเล่นล้อเล่นมีมีแต่ว่า
ไม่ เออ <laughs> อ๋อ แล้วก็เชื่อ
หรือเราเลือกเองหรือเปล่าเรา
เออใช่เพราะว่า
แต่ว่าเราเองก็มันเพิ่งหมดช่วงของ
งานยุ่งเปล่า
post production สาธุในช่วงก่อนหน้านี้แหละครับก็เลยโอเคขอเว้นแป๊บนึง
อืม อืม
เราดูว่าดูช่วงนี้มันช่วงทรงโอเวลมันหล่อแปลก
ไม่เลยนะ
เออ ดูแลตัวเองปะคะ
หรือว่ามีโปรเจกต์อะไรหรือเปล่า
เออ
ยังไม่มีครับใช่
อ่า <laughs> แสดงว่าปีหน้าก็จะเน้น
อืม
ๆลุยธุรกิจ
ธุรกิจ
ก็ผมว่ามันก็ขึ้นกับว่ามีอะไรที่มันน่าเล่นหรือเปล่าแล้วก็อยู่ที่ว่าผู้ชมถ้าดูสาธุ
อืม
เออ
เยอะเราอาจจะได้ทำซีซั่น3
อืม
อ่
ต่อก็อาจจะช่
อ่
า
วยให้ชีวิตมันง่ายขึ้นหน่อย
า <laughs> จะได้ต่อเนื่องอะเนาะ
คือเราจะวนเวียนกับสาธุอยู่อย่างนี้
ใช่ครับ
เออทำไม
ผมหวังจะเล่นถึงซีซั่นที่700 ครับ
ว้า
โอ้แล้วทำไมพี่ชอบสาธุมากจังเลยอะ มันยังไง
ไม่หรอกผมว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ทำงานแล้วมันสนุกมากๆแหละระหว่างทำงาน
อืม
มันพูดในเรื่องที่เรา คิดว่าจำเป็นที่จะต้องพูดเนาะเป็นเรื่อง
อืม
ที่ผมว่าทุกคนเข้าใจว่ามันมีแต่ทุกคนเพิกเฉยกับมัน
อ่า
จนช่วงที่เราทำซีซั่น1โอเคแล้วหลังจากนั้นก็เกิด ผลลัพธ์ในแง่บวกจนเราได้ทำซีซั่น2ต่อแล้วก็คิดว่าถ้าซีซั่น2ทำได้เหมือนซีซั่น1มันหวังว่าจะแก้ปัญหาสังคมในหลายๆอย่างได้ ไม่มากก็น้อย
กับความที่แตกกับเรื่องละเอียดอ่อนแค่นี้ค่ะมันเคยเข้ามากระทบจิตใจเราในฐานะนักแสดงไหมคะ
ในแง่ไหนนะครับ
ในแง่ของการที่พูดในสิ่งที่เป็นความเชื่อ
ครับ
มัน sensitive ไหม
คือ ไม่ได้ sensitive ส่วนตัวนะผมคือแบบหมายถึงว่าผมเป็นคนพุทธอยู่แล้วแหละโดยกำเนิดถูกปะการที่มาเล่นสาธุผมไม่ได้รู้สึกว่าศาสนาพุทธแย่ลงนะหมายถึงว่าผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เปลี่ยนไปจากเดิมมันก็ยังเป็นศาสนาที่เราเคารพอยู่แต่ว่ามันทำให้เราเข้าใจว่าเฮ้ยปัญหาของมันอยู่ที่คนมากกว่ามันอยู่ที่ระบบที่มันไม่
อืม อืม อืม
โปร่งใสมากพอและนั่นคือสิ่งที่เราอยากจะพูดว่าทำไมเราไม่ทำให้ระบบมันดีกว่านี้ได้
อืม อืมในจุดประสงค์ของเรื่องนี้อะค่ะเราต้องการให้มีการปรับเปลี่ยนให้มันดีขึ้นด้วยไหมคะกับการทำซีรีส์
คือสุดท้ายแล้วในแง่คนทำฮะเราก็ ผมเชื่อว่าทุกศาสนาเป็นศาสนาที่ดีมันมี intention ที่ดีอยู่แล้ว
อืม
อืม
มันเลยเป็นหน้าที่เราถ้าอยากจะให้ศาสนายังดีต่อไปก็ต้องช่วยกันอย่างน้อยตั้งคำถามหรือช่วยกันฉายไฟฉายเพื่อให้คนที่มันไม่ดีอยู่ไม่ได้
อืม
ใช่
ค่ะ
กับการรับเรื่องต่อไปล่ะคะพี่พีทพิจารณาจากอะไรบ้างนอกจากตัวเรื่องที่น่าสนใจ
อ่านแล้วสนุกแหละผมว่านะมันต้อง
อืม
มันจะต้องตีแผ่กระแส
อ่าน
เรารู้ได้ไง
สังคมไหม
เออ
ว่ามันจะ
พี่พี
ต้อง
สนุก
คือไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องตีแผ่แต่ผมว่าคนที่ทำงานมันมี
อืม
message ส่วนตัวอยู่แล้วแหละของเรื่องที่อยากจะเล่าแต่มันแค่แบบมันต้องเริ่มจากสนุกอ่ะคือแบบ
อืม
อืม
ตีแผ่ไปแล้วไม่สนุกก็ไม่ช่วยอะไรขึ้นมา
เออ
หนังผีหนังผี
ต้องเป็น
ครับหนัง
เออ
มาไหมหนังผี
ฮะอะไรนะฮะ
หนังผี
ผี
ผีใจเย็นหนังผี
ผมว่ามันเยอะไปแล้วอ่ะช่วงเนี้ย
เอ
เออ
มันหนังผีเยอะมากๆในโรงหนัง
อ อืม
เขาก็ผี
ก็เหมือนจะเห็น ผมไม่เคยคิดว่าธี่หยดออกจากโรงหนังเลยอะฮะนึกว่ามันอยู่มาตลอด
มีต่อเรื่องเหรอ
เราก็เลยอยากจะให้สาธุอยู่ตลอดเหมือนกัน
ใช่ใช่ก็เลย
อยู่ตลอดเหมือนกันเออต้องรอโอกาส
ก็หวังว่า
อ่ะขายของหน่อยค่ะมีอะไรให้ขายนะคะ
เนาะ
ฮะก็
ธุรกิจค่ะ
มี สาธุพรุ่งนี้ครับ
วันนี้
บ่าย 3 โมงออกที่ Netflix นะครับ ดูกันได้ นอกนั้นยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะ Potato Corner ไม่ว่าจะข้าวโจอีไม่ว่าจะกาแฟอูโน่ก็ยังคงมีอยู่ แล้วก็ปีหน้าต้นปีน่าจะมีสินค้าใหม่ออกมา
เออ
เอ
ม
เออ
อี
แบรนด์ใหม่ออกมา
โอเค
โอเคขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
insert ก่อนนะฮะพี่
ธุรกิจท่านหนึ่ง
ถึงกับช็อกว่าจะต้องตอบอะไรดี
อยากรู้ว่า
ครับ
ทรงผมนี้คือเซ็ตเหรอคะ
ใช่แล้วครับ ตั้งใจให้มันแบบ
มันทรงอะไรครับทรงหวินไหมน่ะ
ส่งนั่งมอไซค์
ให้มันแบบ กระยุกกระยิกแบบ
เออ
มันมี movement
ใช่ให้มันแบบมีความแบบไม่เรียบร้อยมาก
อ่า
เพราะว่ามันมีแจ็คเก็ตแล้วอะไรเงี้ยเราก็
อ่า
อ่ะมองกล้องตรงนั้นหน่อยค่ะ
เหมือนชวนคุยไปเรื่อยอะ
อัปเดตไงแม่หล่อคนหล่อ
ครับ
มันเป็นแฟชั่น
ไปวนอยู่นี่เลย
เราทำอยู่นี่
เมาเมาอยู่นี่ <laughs>
เรียบ